สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ป่านะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ามีไหมป่าใกล้บ้านเนาะ เพราะว่าเราเห็นมีคนมาเก็บแล้ว เออนั่นนะเจอหนึ่งดอก แล้วเขาตัดขาทิ้งไว้ตรงข้างทางนะคะ นี่เจอดอกหนึ่งกำลังอ่อนๆ นี่นะจ๊ะ เจอบอจ้า มิก็จะเดินแค่ฝั่งข้างหน้านี้นะคะ ถ้าถ้าไม่มีก็จะย้ายป่า เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์อ่ะเขาหยุดเขาก็มาเก็บเหมือนเราอ่ะ เข้าใจไหม นี่นะคะเพื่อนๆ นี่เลย ดอกเดียวขอให้หมานหมานนะคะ เห็ดหนังไก่นะคะ เต็มเลย เอ้ยหนังแกะ หนังแกะหนังไก่นะคะ นี่กำลังอ่อนๆนะคะ เพื่อนๆ สามดาว สามดาว มีคนมาเก็บแล้วแหละ เห็ดผึ้งน่าจะไม่มีแล้วนะ เนี่ยเนี่ยกำลังอ่อนๆ อร่อย อ่อนๆ ซุปิโลเหรอ Mihin menee sitten? นะคะ กลุ่มเดียว ได้ขาวๆจั๊วๆเลยนะเนี่ยแค่กลุ่มเดียวอ่ะ ฉันยังไม่ได้ตัดขาเห็ดเลยเธอ หัวขาดแล้ว หัวหลุด เดินกระแทกแรงเกินไป อุ้ยหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆ ลมหนาวแบบช่วงช่วงหน้า หน้าเกี่ยวข้าวบ้านเราเลยอะ่ะ หน้าเกี่ยวข้าว บางคนบอกว่าทำไมเห็ดไม่เก็บเหมือนเห็ดแก่แล้วนะคะ คือมันแก่แล้วหมิวก็ไม่รู้จะเก็บไปทำไมอ่ะ ไม่รู้จะเก็บไปทำไม เพราะว่ามันมีอ่อนๆเยอะแยะเลย เราเห็ดเนี่ยอ่อนๆ เนี่ยมันโต ก็เก็บเลยแบบเนี้ยกำลังอร่อยมันเล็กไง มันเล็ก คือดูอันนี้นะ โอ้โห นี่ หนาวระเงียเหรอ จนแล้วไม่คิดไหมคะ คนจนแล้วไม่สิทธิ์ไหมคะ อุ้ย อันนี้น่าจะไปแล้ว เอาแค่นี้มัน เดี๋ยวมาดูอันนี้ว่ายังได้หรือเปล่า มันก็จะย้ายป่าแล้วนะคะ โอ้โห เห็ดหนังไก่ หนังแกะ นี่ เขาชอบขึ้นแบบเยอะมากเลยนะคะ เป็นฝูงอะ เต็มเลยนี่ เต็มตะกร้าแล้ว เต็มตะกร้าแล้วนะจ๊ะ ดู ดูนะจ๊ะ รอบที่แล้วเอาไปลวกกินคู่กับน้ำพริกกะทิอร่อย เดี๋ยวจะเอาไปลองผัดกะเพราด้วย หมาน หมานเห็ดหนังแกะนะคะ นี่กำลังอ่อนๆเลย เนี่ยแบบนี้อร่อย คนฟินนะ บางคนอ่ะเขาเอาไปทำสเต็กนะคะ อร่อย ย่างแบบ ไปผัดทำสเต็กกิน ดูขาวจั๊วะเลย เพื่อนๆขาวจั๊วะเลย นี่ อุ้ย เจอเห็ดลูกเจี๊ยบ เจอเห็ดไม้ขีดนะคะเพื่อนๆ นี่ เจอบ่อเนี่ยแบบเนี้ย ดูขาวสวยมากเลย อีกแล้วนี่เลย อุ้ย อืม โห สวยเนาะ ฟินแลนด์ ฟินแลนด์ช่วงนี้ฝนตก เจอไหม
Ei, ei kyllä yhtään.
มิกามิกาบอกว่าไม่เจอเลย นั่นไง มีเจอเห็ดผึ้ง ดอกหนึ่งแล้วอยู่ไกล อ่า เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนะคะ ดอกใหญ่ ก็ไม่ใหญ่มาก พอกินได้ นี่ อุ้ยสองดอก ใช่ไหม ใช่ไหม เอา ไม่ใช่ <laughs> <laughs> มิกะยืนขำเลย โคตรเหมือนอะมิกะ มาจ้ะ นี่ มิกะยืนขำเลย ขากัน ขาโคตรใหญ่ อุ้ย ดูด้านใน โอ้โห ดู ดูนะคะ มันเป็นเหมือนมันเน่าอ่ะ ดูอันนี้จะไม่ให้เหมือนเห็ดผึ้งได้ไง ดูนะคะ นั่นน่ะ คล้ายๆเห็ดผึ้งเลย มิกะตาบอดสีนะคะ เขาเพิ่งเดินผ่านตรงนี้ไม่เห็น ไม่เห็นเห็ด เออ คุณพระช่วย นี่นะคะ มิกะเพิ่งเดินผ่านเมื่อกี้ ไม่เห็น นี่ <laughs> โอ้ย ไม่เห็นเห็ด <laughs> ดู โอ้โห ขา แต่มันก็เก็บตามเขาก็ยังพอได้อยู่เนาะ นี่ จำเห็ดนี้ได้ไหม เห็ดเมื่อรอบที่แล้วนะคะ ที่เป็นเห็ดยักษ์นะคะ ดูตะไปแล้ว ฝั่งโน้นก็เหมือนกัน ไปหมดแล้วนะคะ มิกะเดินผ่านแล้วนะเนี่ย โห เจอเห็ดผึ้ง ใหญ่เท่าบักเอฟเลยนี่ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ใหญ่มาก โอ้ ตัดกัน ขาใหญ่ๆ ขายาวๆ นี่นะคะ ใหญ่มาก ขาแบบเนี้ย ขาวนะคะ เห็ดแบบเนี้ยเนี่ย เห็นไหม ขาขาวจั๊วะเลย นี่ เอา จะกลับแล้วนะคะเพื่อนๆ เจออีกดอกหนึ่งเห็ดผึ้ง นู่น โทโลอยู่ นี่นะคะ จะชวนมิกะกลับแล้ว นี่ โอ้โห ขายาว โอ้โห ขายาวมาก แต่มันนุ่มนะคะ เห็นไหมมือบีบให้ดูนะ เนี่ย นุ่ม นุ่มเตี้ยดะ ตัวล่ะ นั่นไม่เห็นรอยตัดนะคะ เหมือนรอยตัดใหม่ๆเลย วันนี้เดี๋ยวน่าจะเมื่อวานหรือว่าวันนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมรอยตัด มีคนมาเก็บแล้ว
Mitä?
Onko uusi tai vanha?
Kyllä aika tuoreen näköinen on.
อืม
Valkoinen vielä noin.
เริ่มปวดจมูกแล้วนะคะ เหมือนมันหนาวเกินอ่ะ แล้วหมิวนะเริ่มเริ่มเจ็บจมูกนะคะเพื่อนๆ ตัดติ ตัดติขาลาย มิกาบอกว่าจะชวนเดินไป อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นู่นหมิวหุ้ยไกลเกินไม่ไปหรอก เจออีกแล้วจ้า อันนี้น่าจะไปแล้วนะคะ ก็จะมาเก็บอัน ดอกนี้ นี่ อุ้ย เมื่อวานว่าจะมาเก็บเห็ด แต่มิกะปวดเข่านะคะ เหมือนเขาคลายเข่าไม่ได้ เหมือนเขานั่งทำไอ้จัดสวนของเขาปลูกต้นไม้ใช่ไหมปลูก นั่นน่ะ แล้ว ลุกนั่งลุกนั่งบ่อยเกินแล้วมันก็เลย ปวด หนูก็เลยเอองั้นก็ไม่ต้องไปหาเห็ดหรอก ค่อยค่อยมาวันอาทิตย์ เหนื่อยแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้ว โอ้โห ขา ดู นะจ๊ะ อันนี้ขาไปแล้วนะคะ เห็นไหมที่หมิวบีบเมื่อกี้ ก็เอาแค่ อันนี้มัน เดี๋ยวจะไปดูฝั่ง ป่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะกลับแล้ว จะกลับบ้านหรือว่าจะจะไปอีกป่าหนึ่งเนาะ รอดูก่อน ได้อะไรมา
Hello.
<laughs> เหนื่อยแล้ว
Ei.
เพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวให้ดู นี่ เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้ง นี่เลย โอ้โห นี่ เนี่ย เนี่ย เต็มเลย <laughs> นี่ อันเนี้ยสุดๆ
Mm, kova.
เดี๋ยวมาเก็บกัน <laughs> นี่ โอ้โห เนี่ย ดู แต่ขายังแน่นอยู่นะคะ เราจะแกะยังไงได้เนี่ย หั่นก่อน อุ๊อุ๊ อุ๊ อุ๊ โอ้โห ใหญ่มาก ดู <laughs> สวยด้วยนะ แบบขาวด้วยนะคะ ดู ขาวจั๊วะเลย เนี่ย ขาวจั๊วะเลย แค่ดอกเนี่ยก็ได้แกงหม้อหนึ่งละ ฮาลัดก็เล็กอะ ฮะ ต่อไป
On täälläkin kyllä mato sisällä täällä jalassa.
Ei ole, ei tässä. Se on aina pieni, pieni.
Niin.
Onko siellä kolme?
Ei oo tattu.
Oh. Mutta tatti halaa ja tatti.
Mutta tämä oli ongelma, tämä pitäisi varmaan pestä.
เพื่อนๆเห็นเห็ดไหม นี่ โอ้โห สี่ดอกจ้า สี่ดอก สี่ดอก นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ งามบ่หนึ่ง เอาไปลวก แช่ช่องฟิต สี่ดอกงามๆ
Oli. Vai ettikö joku? Maihin suppilo.
หืม
Maihin suppilo.
มัสกูเลมู ตรงไหนเหรอ มิสเอริ
Niin, en tiedä se sama paikka, missä minä just kävin viime viikolla, tai kun tällä viikolla aikaisemmin, niin en tiedä onkohan siellä vielä.
ตอนนี้กำลังจะกลับ บ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ได้มาหนึ่งตะกร้าเนาะ เมื่อกี้มิกะถามว่าเครื่องบินภาษาไทย อ่า เรียกว่าอะไร airplane อะเครื่องบินนะคะ เขาบอกว่ารถนกเหรอ <laughs> รถนก เขาบอกว่าใช่ ใช่รถนกไหม <laughs> เครื่องบิน บอกว่าไม่ใช่ รถเครื่องบิน ไม่ใช่รถนก <laughs> หาเลยกู <laughs> ไปแล้วนะคะคุณ <laughs> รถนกไหนบินสิ
Sama kuin joku thaimaalainen sanoo, kun pitää autoa vaihtaa renkaat, niin sanoo, että pitää vaihtaa kengät.
<laughs> แข่งงานเร่งงัด
Mä sanon kengät.
<laughs> สมา ไว้ตาเร่งงัดไว้ตาเก่งงัด <laughs> เขาบอกว่าก็เหมือนคนไทยชอบพูดผิด เร่งงัดเป็นเก่งงัดเหมือน คล้ายๆกันไง มิวนะคะชอบพูดบ่อย <laughs> ชอบพูดผิดบ่อยนะคะ ล้อรถเปลี่ยนล้อรถแต่เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนรองเท้าเร่งงัดเก่งงัด
Mm.
อืมสมานนะเกินเอ็น นี่ ไปแล้ว โอ้ สันดานนี่ ชอบแกล้งนะคะ